กลบ้บสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลราและสวัสดี่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและกะ็ดางประเทศนําเดอร์เมื่อวานี้ผก็อยู่ที่เฮือนแม่ตู้ใบอีกแล้วนะพี่น้องก็คือบดไปทางไหนเนาะเมื่อนี้นะ,ม,นะมีแม่อยู่ทางฝรั่งเศสนะพี่น้องผากเงินห้ยายใบนะสองสามแสนกีบเนาะเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีนะพี่น้องแม่ตู้ใบรือวายใ,ใบเนาะเดี๋ยวพมจะไปมอบเงินให้เพิ่นตอนที่่าบ บ่าวพรนถ่ายทำในขณะนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่ากก็จะเข่าสี่โมงแรงเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ผู้คนต่างๆก็กำลังมาตะเลียงงัวเนาะเลียงงัวส่วนลาจะมีแต่งัวเนาะพี่น้องตามเขตแถวนี้เนาะจะบม่มีควายตะเวนกับใกล้จะ ลงดินแล้วเนาะสามมุงก,กว่าๆก็จะถึงสี่มุมแล้วไปนะ้องอันนี้จะเป็นบริเวณไหลอ้อยเนาะไหลอ้อยก็อีกประมาณเล่วเข้าวนก็ต้อกชิตัดกันเลยเนาะเด้ไม่เท่าใบเนาะไม่เท่าใบาก็อยู่เฮือนพอดีเลยม่เท่าใบาสบายดีไม่เท่ากินยาเพื่อม่าอุ๊บเดาครับ่าอืมเมเา่า ตุ้ยขึ้นว่าหรือว่าตาตูบขึ้นเนาะตาตู่ไทยก็ลง่ตาตู่กินยาอันนั้นบ่อืกินยาจะเอามากินกินยาที่อันมออันในน้ำให้กินนั่นแหละกินถื่อวิธีอยู่ละบ่ละกินถื่อวิธีอยู่บ่แต่ว่ากินข้าวได้กินข้าวแซ่บบ่แฉบแฉบฮะแฉบแฉบแฉบกลาเป็นอะไรอาการกินข้าวไข้กัวเก่าบ่ไข้กัวเก่ากินข้าว แต่ว่าตอวอาเม็ดเม็ดปุ่นแบ่งตัวก่อเจ้าเล็กว่ะเจ้ากินยาหมดกินยาว่ะสงสัยสงสัยแม่เท่านี่กินยากินยาแล้วกินข้าวลายกินอยู่คู่มือยาหน่ะให้มันมืดเท่านี้ก็กินคืนนี้ก็กินเลยแต่ว่ายาเม็ดแต่ว่ากินน้อนเลยกินยาเข้านอนน่ะ พผลผักไม่ย,ย,ย้ายเอาย้ายไปเอาก้ะไปนูแม่ยู่ทั้งพังเศษผลผักไม่เดินไ่เท่าเด้อจะดูผัพธ่อลรวยผกว้างผขวางเ,เด้อแ,ดดแม่ผอยืนด,ดีไม่ไไมง,ไไง,งไปแกเอาลูกมาเะลูกเลเด้อแม่ไปทำแม่ไอไปทำทั้งเนือไว้ยนเือให้คนเด่นมาจานอย เป็นเจ้าเป็นนายเป็นหนุ่มเป็นเต่าตอนนี้ชาติชาตินี้ชาติมาให้ตีแม่คำเจ็บก็ได้ต้องใครไปนีเด้อตัวนดเลยแม่ว่าว่าเป็นเอาไว้เดี๋ยวไปเท่าไก่ก็เอาขึ้นวันก็เอาขึ้นก็เอายังไงก็จะแม่มีขโมยมาลักไก่เจ้าบ้างโอ้ยค่อยงอมแล้วค่อยงอมแล้วผู้ได้มาลักไก่เจ้าเนาะจักคน ใช่มีมีรถไอ้ตะกิงไลอยู่ในผมตะกิงเงินก็มาไล่อยู่ในก็จะหลักจ้ากลางคืนบออขึ้นไหวยอบตุกตุเอาเร็วใครมาจับไก่หมอได้ยังกี่ชก็ขึ้นนี่กี่ชได้ใครเดมาหลักไก่จาเนอะพอบุจากำอาพ้นขีมาขี่ก่ามาจากนอกยังคงกขีมาเก่าเนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ลักเมื่อวานเนี่ก็ลักเสียจักแม่แล้วคืนนี้ก็ลักคืนนี้ชงตูวเพิ่มล้านนิดหนึ่งเป็นสามในสามเนี่ยคุ้นห่ะสามตูแล้วเนาะพังเบาหน่อยสามตัวเลยอ๋อเจ้าอยากให้เนี่ยนาหลักไก่จันเลยอยากให้ปวยบุญดีใจพัวบ้านกุ่งเพราะไปโบหงส์วีทุ่งหน้าผูหน้าใต้ผู้ พ่ออยู่นี่ก็อ้วกอยู่หน้าพ่อุ้เอวลูยใจเปียขาดเยงินได้กินเงินไ่เอนั่งตนหนี้กินย่างละมิดเขาคุยเงินได้จ้กนี่ก็กินนี่เขาคืนนี่หวานแล้วก็ไม่กินขอเบนหุเขามาช่ง เอาดิน้องพี่น้องบันทิบบอกพอนกสิคอตูลำลาพ่อพี่น้องแล้วกันสิคอตูลำลามแม่ตู้ใบก่อนเนาะเมื่อน,นี้ก็คือเอาเงินมาให้เพิินะนะน้อพี่น้องซึ่งแม่อยู่ทางฝรั่งเศสเลยฝากมาให้ยายใบเน,ะนาะบอกพอนก็นได้มา,มาอัปเดตน้อพี่น้อง มาเบิ่งใยใยบยน้ำมาเลยเนาะแล้วก็มาแนะน้ำให้เพิ่นกินยาเพิ่มเติมอีกแต่หูซึกว่าหน้าตาเพิ่นตุ้ยขึ้นหรือตาตู่ขึ้นกรบโบหู่เนาะพี่น้องแต่ปกะกอบก็ได้ทำอันอาการเพิ่นเพิ่นกับโบได้เป็นยังเพิ่นว่ากินข้าวก็หูซึกว่าแซ่บขึ้นกว่าเก่าน้อยนึงเพิ่นว่าเนาะพี่น้องไอ่เป็ดเ,น,เนี่ยยังขี้ขี้นกุ้งไม่เนี่ยนกุ้งเจ้านี่ยโดเมน อันโจนมะลักไก่ไม่เท่านี่ได้ได้ยินบ่เสียงดังออกออก,อก,กอบ,อบ,อบอ่อักดังดีเยอกยอกอ้องแค่เห็นไอ้คนเร็วยังบนบ่อยสามาสมัยอันได้ได้ยินได้ยินเสียงออกออกเป็นใดออกออกนี่ใช่เพราะวันออกคนเนี่ย แล้วก็มากตื่นตัวเช้ามากเพนเลยรถก็ขี่ไม่จอดนี่ของุงหึงเติบเลยพี่รถกลับคืนกลับคืนได้อ๋อแบบเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าเฮือนเจ้าแล้วก็ประมาณจักโมงไม่เท่ากับเจ้าลักเด็กบ่เด็กบ่กับเจ้ามาลักไก่เจ้าว่าก็บึ่งผูดีนอนลักประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยเนาะ รับชิปมุกว่าไปแล้ว oh. นอนรับเปิดไทกัดีบ้านเมืองดีถึงวงเยอะเออใคบ่นมาจับไอ้นนอเพิ่งนะว่ามีกุยิจแทงก็คนคนวะนั่นสิ่งดีนยังความม่วอ้โอมาเอารวดนี่งง่มานี่ ตู้ที่กับตูเ้เขาจะกับอันีกับตู้คนีน่เปยินเดี๋ยวคนโนู้นอะริหลอบวะคือไก่ไม่เท่าใบเสียน้องพี่น้องพควมีเพิดว่าประมาณจากักเก้าโมงสิบโมงหรือว่าสามสี่ทุ่มก็จะมาลักไก่เพิ่นเพิ่นได้ยินแต่ก็จะมาจอดหลดในนาหน้าเฮือนของเพิ่นนี่แหละเสียออก็ออกแล้วก็ออกทั้งพี่เนาะออกทั้งพี่ แต่ก็งูมาเอาหลดเนาะพี่น้องเอาหลุดเออคือว่าน้ำตัวเฉยเจ้าแม่เท่าใบกะไก่พันยังเหลือสอี่แม่ยังเหลือสี่แม่สี่แม่ลูกกะลายโตอยู่ได้เนาะงแม่เท่าอ,อ,อาารแบแม่ขึ้นอันเนี้ยจะนอนนอกก็ได้บพระาะจำแม่เท่าไก,ไก่ปูไก่ปูใหญ่ยังนมืดจงตัวยังมีหรือไก่ไม่ควร ไจูนน้อยกับย่างกับอะไรแต่ก้าวได้ชิปไปตัมือนย่งไก่หกตไปน้อยเพื่บุกว่าเจ้าคือมานอนนอกนอนพังย่านบ่ย่านก่อนย่านนั่งไม่เท่าย่านก็อนเวรุ่งเ,เวลาน้องกลาคืนนี่ไม่เท่าก็ได้สักบันไดขึ้นอยู่ป่ะ <c oughs> เวลาน้องกลาคืนไม่เท่าก็ได้สักบันไดขึ้นป่ะ สักกึ่เทิงพี่เนาอ๋อกว่าด้กดไปเงือบลุ่ไหนกว่าจะกึ่พีสักกึ่งขวัเขี้ยม่ะเขี้ยมหมู่นอนแล้วข้าก็นอนเจ้าเจ้าบก้านอนี่บ่บอบก้าบัวนอนในโนเฮ้ยขมาก้าได้นอนเลยนโนสักบันไดขึ้นแลนอนในบก้าเหร เวลาย้ำฮ้อนกับใบน้อนบอกเวลาย้ำฮ้อนกับใบน้อนบอกย้ำห้อนขวดใบนอนเนาะย็นได้ขอยบ่ะขวดยันไม่เท่ายันพีอายุเท่าแล้วยันพีอยู่บ่ไม่เท่าอ้อ้แล้วขวดขวดเอ่อนี้ มาเห็นเห็นตาเห็นตหัวผมมีหนตีนเมียก่อนไม่เท่าเคยเห็นผีบอ่แหมเห็นต่หัวผม<ะ>มีตีนเห็นแต่หัวเจ้าผมมีตีนเห็นชัดเจนเลยบอ่เห็นผีกระสือบ่ไม่เท่าเมียก่อยบ้านไคนโน่นโนพนพนหน้น่นนี่นก็ยังพันหินเขา

โอ้แปปว่าคนคนที่ตายเต่ถึงแล้วมาเข่าความฝันเจ้าเห็นเจ้ากินข้าวอยู่ก็เลยถามเนาะกินข้าวเขายังเฮ้ยนะบอแล้วจะตื่นมาจากสวัดหูเหม่อมาเจ้ากะตกใจเลยนนนนเ,ลาเลนาะกินข้าวยังเฮ้ยเดี๋ยวนี่เลี้ยงมึงกินหรือ่ให้เอาให้มาโอ้ยกระดูกเอาให้กินกับยังมาขนมมาไม่เล้วบบอไม่แลี้ยบ ยากิงข้าวยากระงไปชื่อวะไปขึ้นไปอุบหนังหปุงขึ้นได้นังหบปุง้วยกุได้ไพ่้หไอ้งโไอ้งอออนในใไหนเห็นไไ่หนงโนลับคอยไฟเพื่อนตะใได้เนาะพี่น้องไม่เมถาใบนะไฟุ่ลเซลเนาะไพ่ชุลศิลม่เท่าใบอัเซาาียมาแล้วพี่น้อง เบ็ดกับเก็บบุได้เนาะเชื่อไหมเหรอหนุกับได้ข้าวเดี่ยวปิดเก็บเบได้บุได้เพื่อกะง่วงมืดปัจจุบันอ้าวแล้วไปเท่าบันนี้แบบฟอนสิคอยตัวลำลาเมื่อไหร่เด้อเด้อเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าโอกาสหน้ากับซิมาเยี่ยมยามใหม่ดอกเด้อสบายดีดูโดยสบายดีเก็บไปได้เก็บไกไม่มีเด้อเดินดีแม่งเด้อไปทางใดรถไปทางใดไหม ไอ้ดงมื้งหน้าไม่ไม้ตองไอ้แางหงไม่ไม่ชุนเด้อทำาไมอื่นเื่นถึงชาเด้อกัดเจ็บปวดทดก็ไายอยู่นีเด้อเด้อไอ้ทีไม่จะนี่อ็ไป